อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สัปดาห์นี้ครูตีจะพาเด็กๆเรียนรู้หน่วยกลางวันกลางคืน ก่อนที่จะเรียนรู้ เราไปฟังนิทานก่อนนะคะ ไปกันเลย
มะลิจอมแก่นตอนกลางวันกลางคืน
จะมืดแล้วค่ะลูกกลับบ้านกันนะ
มะลิยังไม่อยากกลับเลยค่ะ
งั้นวันนี้เราอยู่เล่นที่นี่จนมืดเลยไหม
เย้
พ่ออยู่จนค่ำจะดีหรอ
เราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอก อากาศวันนี้ก็สบาย ลมพัดเย็น
ฮ่า
คุณแม่ไม่อยากอยู่เหรอคะ
แม่กลัวยุงกัดนะลูก พอตกค่ำก็จะมีแมลงหลายๆชนิดมาเยอะแยะเลย
ตอนกลางคืนมีตัวอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราคอยดูกันนะ
คุณพ่อนกค่ะ นกเต็มเลย
นกพวกนี้ออกหากินตอนเช้า พอตกเย็นนกก็จะบินกลับรัง รังคือบ้านของนก กลับไปนอนหลับพักผ่อน พอแสงอาทิตย์ค่อยๆสว่างตอนเช้า นกก็จะลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วออกบินหากินตอนเช้า นกที่ตื่นเช้าจะเจอหนอนตัวโต ถ้านกตัวไหนนอนตื่นสาย หนอนก็จะไม่มีเหลือให้กิน
ทำไมล่ะคะ
ก็นกที่ตื่นแต่เช้าเอาไปกินหมดแล้วไงลูก
มะลิตื่นสายได้ มะลิไม่กินหนอนค่ะ
<laughs> แต่ถ้ามะลิตื่นสาย พ่อก็แย่งขนมที่คุณย่าเตรียมไว้ให้แต่เช้าเอาไปกินหมดนะ
คุณพ่ออ่ะ
ขนมที่เหลือจากใส่บาตรตอนเช้าไง พ่อกับแม่พูดเล่น ย่าเก็บไว้ให้มะลิกินคนเดียวจ้า
ฮิ
นอกจากนกที่ตื่นตอนเช้ายังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะ รวมทั้งต้นไม้ด้วย
ต้นไม้นอนหลับด้วยเหรอคะ
ต้นไม้ก็ต้องการการพักผ่อนนะ มาลิดูดอกไม้พวกนี้นะ พอแสงอาทิตย์หายไป ดอกไม้ก็จะหูบกลีบลง
ดูพระอาทิตย์สิจะตกดินแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้ว เป็นเวลาของดวงจันทร์ ดวงดาว แล้วก็สัตว์กลางคืน
ทำไมล่ะคะ
มีสัตว์มากมายออกหากินกลางคืน เพราะจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกัน แล้วก็สัตว์เหล่านี้จะหูไวตาไว มองเห็นได้ดีในความมืด
มีตัวอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ค้างคาว นกฮูก นกฮูกก็จะอยู่ในโพรงไม้ ตามันโตมากๆ แสงสว่างทำให้มันแสบตา ตอนกลางวันนกฮูกก็จะนอนหลับอยู่ในบ้านของมัน พอพระอาทิตย์ลับฟ้า แสงค่อยๆมืดลง นกฮูกก็จะลืมตาตื่นตาโตๆจะมองเห็นได้ดีในความมืด แล้วก็ออกหากิน
แล้วนกฮูกกินอะไรคะ
นกฮูกชอบกินหนูที่สุด หนูก็เป็นสัตว์หากินกลางคืนเช่นเดียวกัน พอเริ่มมืด เจ้าหนูก็ออกหาอาหารกิน มันก็จะเดินออกมา ถ้าเจ้านกฮูกเห็นแล้วก็ หนูโดนจับกินแน่นอน
มะลิดูสิแมลงมาเต็มเลย
คุณแม่ค่ะ คุณแม่นั่นตัวอะไรคะ
ค้างคาวไง มันกินแมลงแล้วก็กินผลไม้สุกตามต้นไม้
มีตัวอะไรอีกคะที่ออกมาตอนกลางคืน
ก็มีทั้งกระต่าย งู เม่น เสือ หมาป่า กบ ลิงลม ชะมด อีเห็น โอ้ย อีกเยอะแยะมากมายเลยลูก
โห มะลิแทบจะไม่รู้จักซักกะตัว
เวลาที่เรากำลังนอนหลับ ก็มีอีกมากมายหลายชีวิตกำลังตื่น
แล้วทำไมคนเราไม่ตื่นกลางคืนล่ะคะ
จริงๆ แล้วแสงแดดมีประโยชน์มากนะ คนเราต้องใช้ประโยชน์จากแสงแดด เช่น ทำให้เรามองเห็น ให้ความร้อน และทำให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงยังไงคะ
ก็แสงแดดมีวิตามินดีที่ทำให้กระดูกแข็งแรงไงลูก
ต้องแดดตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะ ช่วงนั้นเหมาะกับการออกมาเล่นโดนแดดที่สุดเลย
แล้วตอนอื่นล่ะคะ
มันร้อนเกินไปลูก จะทำให้เราไม่สบายได้
นั่นนั่นพระจันทร์
เห็นกระต่ายบนดวงจันทร์ไหม
เจ้ากระต่าย มืดแล้วก็ออกมากับพระจันทร์
บ๊ายบายกระต่ายน้อย คืนนี้มะลิไปนอนก่อนนะคะ ฝากกระต่ายดูแลเพื่อนๆตอนกลางคืนด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะกระต่าย
หลับฝันดีนะเด็กๆ
เมื่อพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปเป็นเวลากลางคืน และพระอาทิตย์จะหมุนกลับมาใหม่เป็นเวลากลางวัน
เด็กๆ ฟังนิทานจบแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกลางวันกลางคืนกันนะคะ
กลางวันคือระยะเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์จะโผล่มาจากขอบฟ้าในทุกๆวันนะคะ สัญลักษณ์ของเวลากลางวันนั่นก็คือพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ และก็ลักษณะในเวลากลางวัน กลางวันอากาศก็จะร้อน จะสว่าง และก็จะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่ทำในเวลากลางวัน ตอนเช้าเลย เด็กๆก็ต้องตื่นเช้าอาบน้ำเพื่อที่จะเตรียมตัวไปโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ช่วงนี้อยู่ในการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เด็กๆก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวตื่นเช้า เพื่อที่จะต้องเตรียมตัวมาเรียนออนไลน์นั่นเองค่ะ แล้วก็เรียนเสร็จก็อาจจะออกไปเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ประโยชน์ของแสงแดด อ่า แสงแดด เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่ตากผ้า คุณพ่อคุณแม่ชอบพาไปตากที่แดดใช่ไหมคะ เพราะว่าแสงแดดจะทำให้ผ้าของเราเนี่ยแห้งเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต แล้วก็ช่วยถนอมอาหารได้ด้วยนะคะ การถนอมอาหารอย่างเช่น การทำกล้วยตาก การทำปลาเค็มนั่นเองค่ะ แล้วก็แสงแดดยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ กลางคืนคือระยะเวลาตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินจนถึงพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองค่ะ ตอนกลางคืนก็จะมืด บนท้องฟ้าก็จะมีดวงจันทร์ดวงดาว สัญลักษณ์ของเวลากลางคืนนั่นก็คือ ดวงจันทร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ลักษณะในเวลากลางคืนก็จะมืด มองเห็นสิ่งต่างๆได้ไม่ชัดเจน อากาศก็จะค่อนข้างเย็นนิดนึง แล้วก็กิจกรรมที่เราทำในเวลากลางคืนนั่นก็คือนอนหลับพักผ่อนนั่นเองค่ะ
ฟังคลิปวิดีโอจบแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งใบงานที่ ยี่สิบสี่ ให้ครูตีด้วยนะคะ บ๊ายบาย วัสสลามค่ะ